สวัสดีจ้าเพื่อนๆสาวบ้านแพ้วจะแกงเนื้อกิน ผัดเนื้อ ได้เครื่อง ครัวไทยมานะพวก ร้านฝรั่งเนี่ยแพงมาก ซื้อมาสำเร็จมาแกง สาวบ้านแพ้วจะผัด เดี๋ยวสาวบ้านแพ้วจะผัดแล้วก็ได้มะเขือม่วง สองลูกนี่แพงๆนะเขาคิดเป็นกรัม300กรัมกรัม100กรัมมันก็แพง20ใช่ไหม300กรัมเนี่ย3แฟง60 3แฟง60ก็100ประมาณ100 บาทสองฝักนี่เนาะเพื่อนๆสองลูกมะเขือยาวจะซื้อมาทอดกิน ซื้อมาทอดกินกับน้ำพริก แล้วก็นี่เดี๋ยวจะทอดปลาส้ม สามแพ้วแพ็คใส่ตู้ฟิตหมดแล้วอันนี้เอาไว้ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจะทอด เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องกันค่ะเพื่อนๆเนาะ หมดเตรียมเครื่องเราทอดปลาส้มก่อนเลย เขาจะมีพริกไทยนี่เพื่อนๆเขาจะมีพริกไทยมาแล้วก็มะเขือเปราะ นอกนั้นเป็นมะเขือตอแหลจริงมะเขือนี้ไปไม่ใส่แกงนะไว้กินกับน้ำพริกกระเจี๊ยบก็เหมือนกัน มีตะไคร้มาต้นพริก 3-4 เม็ด แต่สาวแพ้วจะผัดใส่ถั่วจ้าแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะ อย่างอื่นดูดิต้นหอมงอกแล้วอะดูหัวหอมเลยเพื่อนๆออกรากแล้ว กระเทียมยังออกรากเลยอะ มันชื้นไงเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเอาไปกินกับน้ำพริก กินกับปลาจ่อมกุ้งจ่อม เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวไปทอดปลาส้มก่อนเพื่อนๆ ช่วงที่เราไปเตรียมเครื่องผัดเราก็มาทอดปลาส้มงวดที่แล้วสาวแพ้ชุบไข่ชุบแป้งงวดนี้จะไม่ชุบอะไรเลยนะ นี่สีน่ากินไหมอะ จะไม่ชุบอะไรเลย ทอดไฟอ่อนๆเบาๆ แต่เขาดีดเดี๋ยวไปหาที่ครอบก่อน แม่จะทอดทิ้งไว้ก่อนนะเพื่อนๆ เตรียมเครื่องผัดกันดีกว่า พริกนี่พริกอิตาลีนะเพื่อนๆเผ็ดนะ เสียงปลาส้มเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มีมะเขือลูกเดียวไม่ต้องแช่หรอกดำก็ช่างมัน ใส่ไปด้วย นู่นนิดนี่หน่อยโอ้ยกินไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ หอมเทล้างแล้วนะ อยากให้มันสวยเราก็หั่นแฉลบนิดนึงนะเพื่อนๆ ผัดพริกแกงเนื้อใส่ผัก ใส่มันไปเถอะ หลายๆอย่าง ถ้าผัดปลาดุกเราไม่ต้องใส่ผักใส่แต่ใบมะกรูดใส่อะไร อันนี้จะทำแบบ ผัดพริกแกงนั่นแหละแต่เราใส่นู่นใส่นี่ใส่ไปเลยเพื่อนๆเยอะๆมะเขือดำเนี่ยมีลูกเดียวแต่ไม่แช่น้ำหรอก ถั่วยังสดนะเพื่อนๆยังสดไม่เหี่ยว ถั่วมีกี่ฝักนะทั้งหมด6 ฝัก พอได้กินค่ะเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้กินก็พอได้กินแล้ว ใส่แล้วหั่น เดี๋ยวค่อยมาดูตอนผัดนะคะ เพื่อนๆดูสิสามแถวมีที่ปิดนะเดี๋ยวต้องไอ้นี่กระดาษปิดมันดีดเพื่อนๆเหลืองแล้วเหลืองแล้ว มันดีดน้ำมันดีดนะดูเลย เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ปลาส้มเสร็จแล้วเพื่อนๆเหลืองสวย โรยพริกเลยหอมมันเถอะ เปรี้ยวอร่อยมากทอดวันแรกยังไม่ค่อยเปรี้ยวนะแต่วันนี้เขาเปรี้ยวแล้วเพื่อนๆ วันนี้เขาเปรี้ยวดี อัดฟิตหมดแล้วเอาไว้กิน อยากก็ออกมากินเพื่อนๆ ชอบกินหอมก็เลยใส่หอมเยอะเพื่อนๆถามแค่ว่า เดี๋ยวไปผัดเนื้อกัน ปลาส้มเสร็จแล้วเราก็ไปผัดเนื้อกันเพื่อนๆน้ำมัน นิดหน่อย ผัดเนื้อกันผัดเนื้อกัน ใส่พริกแกงเลยใส่พริกแกงเลยเดี๋ยวมันจะ ดีด พริกแกงเพื่อนๆ ผัดเนื้อแค่นี้จะใส่พริกแกงเยอะนะ สาวแพ้ชอบกินรสจัด ทำอะไรรสจัดๆแล้วมันอร่อย กินสู้โควิดกันประเทศสวิต เขาบอกเขาจะให้ปิดกระเชฟ ทุกอย่างแล้วสาวบ้านแพ้วอะ ตั้งแต่ โควิดมันระบาดมาเนี่ย บริษัทสาวแพ้วยังไม่โดนปิดนะ ทางซูริกเขาปิดกันมาตั้งแต่ Februar กุมภาบ้านเราเรียกกุมภา Februar เนาะสามมันไม่ผัดนานว่ามันดิบใส่เนื้อค่ะ เขาปิดยังไม่เปิดเลยบริษัทเดียวกันเนี่ย บริษัทที่สามให้ทำงานเขามีหลายสาขานะคะเพื่อนๆอุ้ยหั่นเนื้อว่านิดเดียวเยอะนะเนี่ยตายแล้ว ว่าจานไม่ใหญ่ เออไม่เป็นไรกิน2 วัน <laughs> กิน2 วันไปเลย ใส่น้ำปลาค่ะ ได้คั่วผัดด้วย ตอนนี้เขาประกาศประเทศสวิตเขาบอกว่าเขาจะ ถ้าสามประเทศตั้งแต่เขามีปัญหาเขาก็ยังไม่ปิดไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ถ้าโดนปิดหลวงเขาก็จ่ายเงินเดือนเรานิดเดียว ขอใส่น้ำนิดจ้า เหมือนเดิมค่ะสาวแค่ไม่ผัดนานนะเพื่อนๆมาใส่เครื่องกัน ใส่ถั่วใส่ข้าวโพดมะเขือมีลูกเนี่ยใส่ลงไป ใส่เลยค่ะ ได้จานใหญ่เลย ว่าจะโทรหาลูกสาว เลยเวลาแล้วนางทำงานแล้ว สาวแพ้วใส่มะกรูดฉีกใส่เพื่อน สาวสาวแพ้วทำงานช้อปปิ้งนะคะเขาก็ทำงาน 11 โมงเลิก2 ทุ่ม ปรุงเลยค่ะสาวแพ้วไม่ผัด ผักเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ แป้งนัว
Garlic.
พริกค่ะ สีสัน สามีกินข้าวผัดหมดจานเลย นม อุ้ย นมสดค่ะเพื่อนๆ นมที่กินกับกาแฟนี่แหละค่ะ ใส่ไปเลย โอ้ย ลืมปิดดูดกลิ่นสามีนั่ง สามีอยู่บ้านนี่ ช่วงเดือนสองเดือนนี่นางทำกับข้าว เวลาผัดเนยดีดขึ้น เต็มหมดเลย ฝรั่งกินชอบกินเนยเยอะ แล้วก็เอาเนยไปผัด เอาไปเจียวกับกระทะให้มันหอมๆอะไรเงี้ย มันก็ดีดนะเพื่อน มาชิมรสกัน มาชิมรสกัน สามีฉุน <laughs> สามีลืมเปิด เค็มอีกนิด ได้แล้วค่ะ รสชาติ เป๊ะเวอร์ ปิดเตา ปิดเตา มันยังเดือดอยู่ ใส่ใบโหระพานิดหน่อย นี่เขาเรียกผัดเผ็ดเนื้อ เครื่องครบมากเลย มีพริกไทยอ่อน มีทุกอย่างเลย พอแล้ว สามพาเลื่อนเตาท่านี้ก่อน เก็บถ้วยเก็บจานก่อน เดี๋ยวต้องล้างถ้วยล้างจาน
War Alter,
สามีบอกฉุน Ich mag den Luktung.
Der war
สามีจะเป็นลมเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่ข้าวปลาส้ม โอ้ย มาตักใส่ถ้วยใส่จานกันเถอะ สามีบอกแมวก็จะตายแล้ว อ้อย แมวก็ฉุน
Yeah.
พริกแกงซื้อมาจากเมืองไทยน่ะเขาจะอร่อยมากเพื่อนๆ เขาบอก ปลาส้มเสร็จแล้วใช่ไหม ก็นะทีนี้ก็เมนูของเราผัด Ich hab auch Italien Chili auch อีน่ะไว้ตารุม ใส่พริกอิตาลีมาเลยฉุนเพื่อนๆ สามีบอก ฉุนมาก นี่ ใส่พริกอิตาลีลงไปด้วย มันก็เลยฉุน สองเมนูของสาวบ้านแพ้ว นี่ ปลาส้ม ปลาส้มแล้วก็ผัดเนื้อของสาวบ้านแพ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปเข้าไปกินข้าวสาวบ้านแพ้วจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ